สมภารไม่ติดที่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการอยู่อย่างมีจุดหมายห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ ภิกษุอยู่อย่างมีจุดหมาย ย่อมไม่มีพันธะสิ่งของมาก ไม่เป็นผู้ชอบสะสมสิ่งของไว้มาก ภิกษุอยู่อย่างมีจุดหมาย ย่อมไม่มีเภสัชมาก ไม่เป็นผู้ชอบสะสมเภสัชไว้มาก ภิกษุอยู่อย่างมีจุดหมาย ย่อมไม่มีกิจมาก ไม่มีการงานที่ต้องจัดต้องทำมาก จึงเอาดีในหน้าที่ของสมณะโดยตรงได้ ภิกษุอยู่อย่างมีจุดหมาย ย่อมไม่มีการคลุกคลีกับคฤหัสถ์และบรรพชิต ด้วยการคลุกคลีกันอย่างแบบคฤหัสถ์อันเป็นสิ่งไม่สมควรแก่สมณะ ภิกษุอยู่อย่างมีจุดหมาย จะจากถิ่นที่อยู่นั้นไป เธอย่อมจากไปด้วยจิตที่ไม่ห่วงใย ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการอยู่อย่างมีจุดหมายมีห้าอย่างเหล่านี้แล